สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะในทุกๆบุญที่เจี๊ยบได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่มาเห็นคลิปณตอนนี้ค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุสาธุสาธุ ค่ะพี่น้องมื้อนี้กะขึ้นมาบอกกล่าวเนาะค่ะปู่องค์ดำนาคราชปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีนาเสือแห่งยอดเขาชมพูเนาะค่ะแล้วก็องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องพี่น้องเป็นพยานเนาะค่ะพี่น้องทางวันนี้หวยรัฐบาลเนาะค่ะ เจี๊ยบแตกเลขปู่องค์ดำเนาะค่ะสามโตตรงคืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบจะมาล่ำถวายเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็บ่เคยล่ำดอกเนาะพี่น้องแต่คิดว่าเจี๊ยบเฮ็ดได้ค่ะบ่มีหยังที่เฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าเฮามี อ่าสองมือสองขาคือกันเป็นคนปกติเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบ่มีหยังค่ะพี่น้องมื้ออื่นเจี๊ยบกะจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะเดินทางทำบุญคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ เลขท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะแห่งวัดเขาลังพัฒนาเนาะค่ะก็ได้แตกเนาะค่ะพี่น้องสาม สี่ หกผู้ใดเห็นคลิปก็น่าสิ มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะโชคดีประจำวันที่สิบหกสิงหาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้อง ทุกครั้งที่เดินทางมาเนาะค่ะมันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะค่ะที่เจี๊ยบขึ้นเขาชมพูมาเนาะค่ะพี่น้อง พ้องูประจำก็บ่ฮู้เป็นหยังเนาะค่ะทุกๆครั้งบ่ว่าจะ ขึ้นเขาชมพูหรือว่าเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆก็มักสิพ้องูเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นหน้าหนาว หน้าร้อนหรือทุก สามฤดูนี่พี่น้องข้อยก็พ้ออยู่ดีถ้าข้อยไปทำบุญไส มันก็ ความเชื่อไผมันเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่างูเป็นสัตว์ที่นำโชคนำลาภเนาะค่ะสำหรับเจี๊ยบ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อสมอ่า ขออภัยค่ะ หลวงพ่อเนาะค่ะหรือว่าหลวงพ่อสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องหรือพระพุทธชินสีเนาะค่ะที่เฮารู้จักเนาะค่ะพี่น้องขอให้ร่ำขอให้รวยเนาะค่ะ สิบหกสิงหาที่จะถึงนี้บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง นอกจากบุญกุศลที่เดินทางไปเฮ็ดแต่ละมื้อเนาะค่ะ อ่าก็ถือตอบคำถามอีกเนาะค่ะพี่น้องก็มีบางคนถามนะเจี๊ยบมาว่าเนาะค่ะพี่น้องเป็นหยังคุณเจี๊ยบเจ้าคือมักอนุโมทนาสาธุบุญให้อ่าผู้นั้นผู้นี้เนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุไปโลดค่ะพี่น้องยิ่งเฮาอนุโมทนาสาธุให้เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกหรือว่า นั่งกรรมฐานแผ่เมตตาให้ดวงจิตดวงวิญญาณเปรตสัมภเวสีเฮายิ่งจะเกิดบารมียิ่งจะมีโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้ค่ะคำว่าอนุโมทนาสาธุนี่คือเป็นอ่าพลังมหาศาลเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เขาวัดทำบุญกะ น่าสิฮู้กฎข้อนี้ดีเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเต็มใจทำบุญแล้วก็อนุโมทนาให้เป็นหยังคนที่รับจะบ่ได้บุญกับเฮาเพราะว่าขึ้นอยู่กับ จิตใจของเฮาเนาะค่ะพี่น้องคนให้เต็มใจคนรับกะเต็มใจกะเกิดบุญมหาศาลเนาะค่ะพี่น้องเดินทางไปวัดเขาล่างค่ะไปเปิดโชคเปิดลาภขอพร คือเก่าคือเดิมเนาะค่ะพี่น้องให้พี่น้องเป็นพยานเนาะค่ะแตกสามโตรัฐบาลงวดนี้เลขปู่องค์ดำ เลขปู่สมิงแล้วก็ ปู่ฤาษีปู่เสือของเฮาเนาะค่ะเจี๊ยบจะรำถวายเนาะค่ะสิบหกสิงหาเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ติดตามมาโดยตลอดเนาะค่ะพี่น้องชีวิตข่อยก็อยู่จังซี่ล่ะบ่อยู่หม่องเฮ็ดงานก็อยู่วัดอยู่หม่องเฮ็ดงานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่วัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะหลายคนถามมาว่าคุณเจี๊ยบเจ้ารวยแห้งแท้บ่คือเดินทางไปทำบุญหม่องหันหม่องนี้เนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบบ่แม่นคนรวยเนาะค่ะลูกสาวไร่สาวนาหาเช้ากินค่ำคือกันนี่พี่น้องมาทำมาหากินอยู่ชลบุรีคือกัน ถ้าบ่อ่าทำมาหากินก็คือสิบ่มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มีเงินทำบุญคนเฮาเจี๊ยบเว้าเสมอว่าบ่จำเป็นต้องรวยเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ไปแม่ งูน้อย คนเฮาบ่จำเป็นต้องรวยเนาะค่ะพี่น้องก็สามารถทำบุญสร้างบารมีได้เฮาก็เอาเงินที่เฮาเฮ็ดงานได้นี่ล่ะพี่น้องทำบุญแล้วก็เงินที่เฮาได้จากโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะบ่จำเป็นต้องรอให้รวยหรอกค่ะ ถ้ารอให้เฮารวยน่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญจักเทื่อพี่น้องจะเชื่อข่อยนี่ บางคนก็ว่าคอมเมนต์มาว่าถ้าข่อยถูกเลขข่อยสิเฮ็ดบุญอยู่คุณเจี๊ยบ ถ้าเจ้ารอถูกหวยเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดบุญคือเก่าค่ะพี่น้องเอาเงินที่เฮาทำงานได้จากหยาดเหงื่อเฮานี่แหละเฮ็ดบุญเฮายิ่งสิได้บุญบารมีพี่น้อง กับประมาณนั้นเนาะค่ะผู้ใดอยากขึ้นมาทำบุญวัดเขาชมพูก็ขอเรียนเชิญเนาะค่ะพี่น้องเป็นวัดในป่าเงียบสงบเหมาะแก่การอ่ามาถือศีลเจริญภาวนาแล้วก็ นั่งกรรมฐานเนาะค่ะพี่น้องอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสเบิ่ง อ่ากับสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะเป็นเขาเนาะค่ะเป็นสำนักสงฆ์เนาะค่ะพี่น้องข้างล่างก็จะเป็นวัดธรรมจักรเนาะค่ะพี่น้องตั้งอยู่อำเภอบ้านบึงเนาะค่ะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮ็ดงานหลายอย่างกะความจำก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็อีกคอมเมนต์เอ่อคอมเมนต์นึงเนาะค่ะพี่น้อง บอกว่า ข่อยสิเลิกให้หวยบอก ข่อยบ่ได้ให้หวยแล้วเนาะค่ะพี่น้องข่อยจะพาทำบุญอย่างเดียวเนาะค่ะ ก็จะมีบางช่วงบางจังหวะที่ให้เนาะค่ะแต่เข้าพรรษาก็สิเพลาๆเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าข่อยบ่ฮู้ดอกว่าหวยออกหยังบอกตรงๆเนาะค่ะพี่น้องยามให้ถือพี่น้องก็ย่องข่อยว่าดีบางคนนะคะบางคนบางคนยามให้หวยถือเขาก็ว่าเฮาดียามให้เขาบ่ถือเขาก็ว่าเฮาเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือตัดปัญหาคือบ่ให้หวยเนาะค่ะจะพาทำบุญสร้างบารมีแล้วก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของข่อยก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคนเฮาเนาะนานาจิตตังสัจธรรม ของมนุษย์เนาะค่ะเมื่อมีผลประโยชน์ค่ะพี่น้องเมื่อเจ้ามีผลประโยชน์เท่านั้นคนเฮามันจังสิเข้าหาเนาะค่ะพี่น้องถ้าหมดผลประโยชน์ตอนใดมันก็ถีบหัวเจ้าทรงอืมบ่มีเงิน ญาติพี่น้องก็บ่มีเนาะค่ะพี่น้องยามมีเงินน่ะ ให้อยู่เงียบๆอยู่อย่างสงบอืม บ่ต้องบอกไผพี่น้องถ้าเป็นข่อยเนาะ ก็มาเว้าให้พี่น้องฟังแล้วก็พาพี่พาน้องไหว้พระทำบุญปกติค่ะเดี๋ยวเฮาอ่าไปไหว้พระตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะที่เฮาคุ้นเคยเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใด ที่ติดตามคลิปเจี๊ยบตั้งแต่แรกเนาะค่ะพี่น้อง ร่ำรวยเด้อปู่ขอเลขขอเลขโชคเลขลาภประจำมื้อนี้เด้อปู่ พอได้เติมน้ำมันเดินทางทำบุญมื้ออื่น เดี๋ยวเฮาก็จะจุดธูปเนาะค่ะในการ ขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้องจุดสิบหกดอกปกติก็จุดสิบหกดอกค่ะ ขอโชคขอลาภแล้วก็ขอพรพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องทุกคนเนาะค่ะลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดินแป๊บหนึ่ง ถ้าเฮามีบุญมากพอเนาะค่ะพี่น้องเฮาขอโชคขอลาภอิหยังมันก็ถือเบิดนั่นแหละ อันนี้ก็กาไฟข่อยเอามาหาย กาไฟเอามาไว้กะขอความกรุณาเนาะค่ะยาวกลับบ้านเด้อ ไหว้พระกะจุดเทียนนำเนาะค่ะพี่น้อง มันจังสีแนมเห็นหุงเนาะ แสงเทียนกับสีน้ำผ้าล่ะค่ะ เป็นแสงสว่างให้เฮาเนาะค่ะพี่น้อง จุดเทียนสองเล่มจุดธูปสิบหกดอกเนาะค่ะ ไหว้ขอพรเนาะ ปกติแล้วเจี๊ยบกะไหว้สักการะผลไม้หลากไม้ ปู่องค์ดำปู่สมิงตลอดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามตั้งแต่แรกก็น่าสิฮู้ดีเลขธูปท่านปู่กะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเข้านอกนั้นกะ น้อยที่จะบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดติดตามข่อยก็น่าสิฮู้ว่าข่อยเป็นคนจังใดเนาะค่ะกายวาจาใดที่เว้าออกไปบ่ถูกบ่ควรค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อขออโหสิกรรมพี่น้อง สิพาไปเที่ยววัดสิงโตเนาะค่ะ จังหวัดสระแก้วทำบุญเนาะค่ะสักการะปู่นาคราช ทั้งสี่ตระกูลเนาะค่ะวัดเขาสิงโตเนาะค่ะพี่น้องสระแก้วศักดิ์สิทธิ์ค่ะเป็นอีกสถานที่หนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องทำบุญอย่างเดียวค่ะช่วง ผู้ใดว่างก็สามารถมาเจอเจี๊ยบได้เนาะค่ะอยู่เขาชมพูเนาะค่ะพี่น้องหลักๆก็จะอยู่ วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามาเจอกันเจี๊ยบเชื่อว่าเฮามีบุญสัมพันธ์นำกันเนาะค่ะพี่น้องสำหรับบางคอมคอมเมนต์เนาะค่ะว่าเจี๊ยบบ่ให้เห็นเลขธูปไปเบิ่งเอาเด้อค่ะเลขธูปวัดเขาลังเนาะค่ะลงให้เนาะค่ะให้เบิ่งเอาเองให้ซื้อเอาเองให้ตัดเอาเองเนาะค่ะ สามสี่หกเนาะค่ะไปเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ายังบ่เห็นก็อย่าพึ่งเว้าเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเป็นคนน้ำเต็มแก้ว แม้ให้รับเอาคำเว้าให้ฟังคนอื่นเว้านำอย่าน้ำเต็มแก้วหลาย ทำบุญแล้วก็อนุโมทนาบุญให้กันพี่น้องเดี๋ยวมันก็ตายเบิดละคนเฮามันบ่มีไผอยู่ยืนหรอกนะเจี๊ยบว่า อย่าเกลียดอย่าสร้างอย่าติผู้นั้นผู้นี้เถาะ ไปอ่าโครงการหน้าเฮาก็สิไปวัดสิงโตแล้วก็ ไปวัดสิงโตเนาะค่ะอ่า สระแก้วแล้วก็สิไปอ่า นครปฐมเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าปทุมธานีเนาะค่ะโครงการต่อไปไปปทุมเฮาก็จะ ไปวัดป่าคลองสิบเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบเคยพาพีนพาน้องเนาะค่ะไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรปู่นาคราชแล้วก็แม่ย่านาคราชมาแล้วเนาะค่ะ ปู่นาคราชแม่ย่านาคราชสี่ทิศเนาะค่ะ อ่าที่รักสมรักษาพระธาตุเนาะค่ะบนศาลาไม้สักเนาะเนาะค่ะกลางสาอยู่อ่าวัดป่าคลองสิบเอ็ดผู้ใดที่เคยไปนาสิ คุ้นเคยแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากค่ะวัดป่าคลองสิบเอ็ดทุกสถานที่ที่เจี๊ยบเดินทางไปเนาะค่ะพี่น้องล้วนแล้วแต่มีบารมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นคอยรักสมรักษา คอยจะเป็นคนดีหรือบ่ดี ก็ให้พี่น้องตัดสินเอาเนาะค่ะบางคอมเมนต์เจี๊ยบกับบ่อยากเว้าหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มากก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะเพราะว่าคลิปเจี๊ยบก็ อ่าไปในทางอ่า ทำบุญเนาะค่ะแล้วก็โชคลาภนิดๆน้อยๆแล้วก็การใช้ชีวิตของเจี๊ยบเนาะค่ะ เอฟ ซี แรกๆก็น่าสิคุ้นเคยดีเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันค่ะ หกเก้าเด้อพี่น้องเลขประจำ วันมื้อนี้เนาะค่ะเลขมหามงคลเนาะค่ะหกเก้าเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุแผ่แต่บารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีหลวงพ่อสำเร็จบารมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่อเมืองลับแลเจ้าแม่เมืองลับแลที่ประดิษฐานหรือคอยรักสมรักษาแห่งยอดเขาชมพูตลอดจนบารมีปู่องค์ดำนาคราชปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีนาเสือขอบารมี องค์เจ้าปู่เจ้าย่าองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกได้เอ่ยชื่อเอ่ยพระนามที่ลูกได้ทำบุญสร้างบารมีร่วมกับท่านได้โปรดลงมาประทานโชคลาภให้ลูกหลานขอให้รัฐบาลงวดนี้ลูกแตกสามโตมันทีงวดงวดที่ผ่านๆมาหากลูกมีโชคมีลาภลูกหลานจะนำผลหมากรากไม้ เครื่องสักการะบูชาลูกจะมาร่ำถวาย ขอท่านปู่ได้โปรดเปิดโชคเปิดบารมีเปิดทรัพย์ให้ลูกหลานกับ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆคนที่มาเห็นคลิปณตอนนี้นะเจ้าค่ะท่านปู่สาธุสาธุสาธุ ร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะสิบหกสิงหานี่ก็เป็นวันเกิดเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องอ่าถ้าช่วงวันเกิดเนาะค่ะดวงคนคนนั้นโดยเฉพาะคนที่มักทำบุญสร้างบารมี จะดวงแห้งเนาะค่ะพี่น้องคิดสิ่งใดก็สิสมมุ่งมา่ปรารถนา ผู้ใดเกิดเดือนสิงหากะทักทายมาแน่เนาะค่ะพี่น้องคอมเมนต์ไว้ก็ได้หรือว่าทักช่องทางทุกช่องทางเนาะค่ะที่มีชื่อเดียวค่ะพี่น้องทุกช่องทางเนาะค่ะที่มีชื่อว่ากะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะ อยากให้มีโชคมีลาภเบิดซุคนล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบุญกับวาสนาของเฮาเนาะ ผู้ใดที่เอาอันกุมารนี่ก็ยังเอามาถิ่มไว้เนาะค่ะพี่น้อง ถิ่มไว้ก็คือเก่าค่ะ นำขี้ข้อหมู่เจ้ากลับคือเก่า ก็เอาไปคืนสำนักบ่ซั่นก็ให้ครูบาอาจารย์สวดถอนแล้วก็ทำบุญให้เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดเอาอิหยังมาถิ่มไว้ ขอเลขมงคลประจำมื้อนี้เด้อปู่ พอได้เงินเติมน้ำมัน พอได้เงินซื้อกับข้าวทำบุญ คนเฮายามอยากได้อยากเลี้ยงก็เอามาเนาะพี่น้อง นึกถึงตอนอยากได้แหน่แหม ยามอยากได้บ่ว่าจะเป็นกุมงกุมารเนาะพี่น้อง แพงปานใดก็ไปเช่าบูชามา เพื่อที่จะเสริมดวง อยากมีโชคมีลาภเนาะ บางคนก็ว่าข่อยถ้าปฏิบัติอีหลีสิซื้อเลขอีหยัง โอ้ย อย่าให้ข่อยเว้าเถาะ แต่อันสีเหลืองสีขาวเพิ่นก็ยังซื้ออยู่วัด อืม บางท่านเนาะ ข่อยบ่แม่นแบบนักบวชเนาะค่ะพี่น้อง ข่อยบ่ได้ตัดกิเลสได้ทุกอย่าง ข่อยเป็นคนปกติ เจี๊ยบเป็นคนปกติที่มักเดินสายทำบุญ เป็นคนปกติที่มักนั่งสมาธิแผ่เมตตา เป็นคนปกติที่มักสร้างบารมีแล้วก็แผ่เมตตาหรือว่าอนุโมทนาบุญให้คนรอบข้างเนาะค่ะพี่น้อง ยิ่งเฮาอนุโมทนาบุญ ยิ่งเฮาแผ่เมตตา เฮายิ่งเกิดบารมีค่ะพี่น้อง อ่า คืนนี้ก็อาจจะเป็นคืนที่สองเนาะค่ะพี่น้องที่เฮาสวดมนต์เก้ามื้อเก้าคืนเนาะค่ะ สวดมนต์เก้ามื้อเก้าคืนตั้งจิตอธิษฐาน อ่า แผ่บารมีแผ่เมตตาให้กัน ผู้ใดที่เฮ็ดร่วมกันกับเจี๊ยบ เจี๊ยบเชื่อว่าเป็นพี่น้องที่มีบุญสัมพันธ์ เจี๊ยบคิดว่าพี่น้องน่าสิมีโชคมีลาภประจำวันที่ สิบหก สิงหา สิบหก สิงหาวันเกิดเจี๊ยบ เจี๊ยบเชื่อว่าเจี๊ยบต้องมีโชคมีลาภ อ่า หลายเนาะค่ะพี่น้องทุกๆปีค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบมาในระยะหนึ่งปีก็น่าสิคุ้นเคยกับเจี๊ยบเนาะค่ะ กายวาจาใดคำเว้าใดที่เอื้อนเอ่ยออกไปที่บ่ถืกบ่ควรเจี๊ยบก็ขออโหสิกรรมพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้อง เกิดมาอนุโมทนาบุญให้กันค่ะพี่น้อง คนเฮามันบ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าค่ะ ร่ำรวยเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนค่ะที่รับชมคลิปแล้วก็มีจิตเมตตาให้เจี๊ยบเนาะค่ะ พี่น้องมีจิตเมตตาให้เจี๊ยบ เจี๊ยบก็มีจิตเมตตาให้พี่น้องเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ